จ้า
มาจ้ามากินข้าว
ย้อนแสงกูบอกปิดปิดปิด
โอ้ย มีฮอดโปรตีนวิตามินมานำเด้อค่ะเด้อเบิ่งดู โอ้ยอันนี้แมงข้าวสารทะเลเบิ่งเด้อล่ะเออ
เจ๊แมงข้าวสาร
จริง แมงข้าวสารนี่โอ้ยจีแสบแล้วนี่
เจ๊
เออ
มันบ่เกี่ยวตีนั่น
โอ้ยลงใส่น้ำไอ้นี่ซะเนาะ
ลงหมดแล้ว
กินแซ่บบ่แก
แซ่บจ้าแซ่บมาเด้อ
โอ้
ขอบคุณจ้าขอบคุณ
ย มันก็แซ่บแท้
มาเด้อค่ะ
อ้า
ไอ้เบิ่งเด้อจ้าหัวปี
ข้างทางทะเล
กลางทะเลเลยจ้าบ่ขางแล้ว
เที่ยงคืนค่ะ
<laughs>
เวลานี่คือเที่ยงคืนนะพี่น้องเด้อ
ถั่ว
อ่าฮะ
ผักบุ้งใส่ละผักอีตูเฮา
ใช่
นี่
นี่นะ
นี่ผักอีตูผักอีตูนะคะเด้อแล้วก็ถั่วงอกเห็นบ่ถั่วงอก
อืม
ป้อมใจจ้ะป้อมใจ
ขอไอ้ตูน้ำแน่ค่ะ
เอาอยู่ติ
เอาอยู่ค่ะ
กินเป็นอยู่ติเอา
อ่าฮะอย่าให้ลาย
กินน้อยแซ่บน้อยกินหลายแซ่บหลายเด้อ
โอ้ยหนาว พี่น้องเอ้ย
โอ้ยมันไขมันหน่อยมันเลย
โอ้ย
คนไขมันหน่อยเถอะ
โอ้ย
หนาว
อ้า
โอ้ยหนาวเป็นแต่ตาย
เออหนาวคักหนาวเนี่ย
ขาดคักๆอะไรอีแห่งเอาท่านี้ละจะกินข้าว
อันข้างๆคุณสุมไฟดิ